สวัสดีครับ มาพบกับข่าวจิกกัดกับเมนสแตนและพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับฟาบริซิโอ โรมาธนากระไรแม่มา วันนี้เราจะมาสรุปผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่เมื่อคืนนะครับ อตเลติโกมาดริดชนะปอร์โต้สองประตูต่อหนึ่งคลับบรูซชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซนหนึ่งประตูต่อศูนย์บาร์เซโลนาชนะวิตอเรียโพเซนห้าประตูต่อหนึ่งอินเตอร์มิลานแพ้บาเยิร์นมิวนิกศูนย์ประตูต่อสองท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะโอลิมปิกมาร์เซย์สองประตูต่อศูนย์อาแยกอัมสเตอร์ดัมชนะเรนเจอร์สี่ประตูต่อศูนย์อัลทราแฟรงก์เฟิร์ตแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนศูนย์ประตูต่อสามก็ผลบอลเรามีเพียงเท่านี้นะครับไม่ได้มีคู่อื่นเพิ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอลากันไป
เฮ้ยแล้วคู่ลิเวอร์พูลอะ
ฮะ
ลิเวอร์พูลแข่งไงเมื่อคืน
มีมีแค่นี้
เมื่อคืนลิเวอร์พูลแข่งนะ
ไหนมีมีแค่นี้ไม่มีแล้ว
ลิเวอร์พูลไปเยือนนาโปลีไงมีมีมีแข่งอยู่
ไม่มีมีมีผลอะไรทั้งนั้นเลยไม่มีไม่ได้แข่งไม่ได้แข่งโอ้ไปไปจบจบจบ